ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ย่ามมื้อเช้านะครับ ย่ามมื้อเช้าของมื้อวันอาทิตย์เนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเชียดนาดีก็นอนอยู่ หน้าบ้านสวนนะครับ <coughs> มานอนอยู่หน้าบ้านสวนนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันดีนะครับอีกอย่างหนึ่งก็มานอน ทำงานนะครับ การเอารถ เที่ยวเขาเที่ยวออกนะครับเพราะว่า ยามมื้อเช้าตื่นมาก็ทำงานนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดนะครับเป็นมื้อวันพระก็เลยบ่ทำงานนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนเราสิไปตามตัวเลขแนวทางนะครับของท่านอาจารย์ <coughs> อเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาแล้วนะครับอเวียงจันทน์นะครับ ครับของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับ รอบที่แล้วนะครับบ่ได้ตามนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ส่งมาให้เนาะครับเนาะก็เลยบ่ได้ตามให้พี่น้องเฮานะครับ เอามาตามต่อกันรอบใหม่เลยเด้อครับเด้อครับ ลาวพัฒนานะครับของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก่อนเฮาสิไปเบิ่งผลงานใหม่ เฮาก็เบิ่งผลหวยลาวออกซะก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ครับผลหวยลาวออกนะครับมื้อวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สิบพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ ศูนย์แปดศูนย์นะครับ แปดเจ็ดเก้านะครับศูนย์แปดศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ดเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับส่วนเลขท้ายสองตัวบนนะครับออกเจ็ดเก้านะครับส่วนเลขล่างนะครับออกศูนย์แปดครับพี่น้อง เอฟ ซี มีผู้ใดโชคผู้ใดหมัน บ่นอพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ มาแล้วนะครับของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับ กันมาแล้วว่าท่าน เอาสิเขาสิรุดนั่นเฮากับมา ติดตามไปนำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามผลงานของท่านอาจารย์นะครับ หากระดาษก้อนครับ ลาวพัฒนานะครับ รอบนี้ออกวัน วันจันทร์เนาะครับเนาะออกวันจันทร์นะครับลาวพัฒนารอบนี้ออกวันจันทร์นะครับ ครับขออนุญาตเขียนทางข้างก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันจันทร์ที่สิบสามนะครับ วันจันทร์ ที่สิบสามนะครับ พฤศจิกายนนะครับ <coughs> สองห้าหกหกนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ช่วงนี้เรียนดินเรียนดอนจังน้อยนะครับพี่น้องที่ทำงานเกษตรนะครับ <laughs> ลาวพัฒนาอเวียงจันทน์มาแล้วนะครับพี่น้องพี่ ครับอเวียงจันทน์นะครับ เบิ่งเหล็กวิ่งเหล็กหลุดเพิ่นก้อนนะครับเนาะ ครับ วิ่งลูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ละ เบิ่งอยู่ในข้อมูลโทรศัพท์กันพี่น้อง เอฟ ซี วิ่ง รูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวิ่งรูดนะครับ เก้าตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้า หกนะครับ เก้าหก เก้า ห้านะครับ เก้า สี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เก้า หนึ่งนะครับ แปลว่ารูดเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้ของท่านอาจารย์นะครับเนาะ วิ่งรูดเก้าตัวเดียวนะครับ ครับเพิ่นบ่เน้นให้เด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับท่านอาจารย์บ่เน้นให้นะครับ มีเบิ้ลพร้อมตัวนี้เนาะ ถ้ามาเบิ้ลนะครับ เก้าเก้าสั่น เอารอบนี้นะครับก็ค่อยพี่น้องเฮ้าโศกมันไปน้ำกันนะครับกับลาวพัฒนาของท่านอาจารย์นะครับ อเวียงจันทน์นะครับผม ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับลาววันจันทร์นะครับที่สิบสามพฤศจิก เอา เขียนพอคอตัวนี้อ้าวเสียนาดีเขียนเดือนผิดนะครับ พฤศจิกายนนะครับอันนี้เขียนพอคอ อันนี้พอยอนะครับ พอยอนะครับสองห้าหกหกนะครับ ลาวพัฒนาอเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งลูดที่เก้าตัวเดียวนะครับ วิ่งลูดเก้าตัวเดียวนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ตัวเลขมีอยู่หาคู่นะครับของท่านอาจารย์นะครับ วิ่งลูดที่เก้าตัวเดียวนะครับมีตะลักเก่าไอ้ต่อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้าหกเก้าห้านะครับเก้าสี่เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันนะครับ กับลาวพัฒนาของท่านอาจารย์นะครับผม ครับก็แปลว่าวิ่งลูดเลยนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะวิ่งลูดเก้านะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็แคปหน้าจอไว้ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่แคปบ่เป็นก็จดเอานะครับเตรียมสมุดปากกาจดเอานะครับเสียนาดีก็ตั้งไว้ให้พี่น้องเฮา จดเอาเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับรอบนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องเฮา สุขุสุขคนนะครับโศกมันไปน้ำกันกับลาวพัฒนาของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับผม ครับรอบนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อท่านอาจารย์นะครับ ครับรอบที่แล้วบ่ได้ตามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นค่ายากธุระของเพิ่นนะครับก็เลยบ่ได้ตามให้พี่น้องเฮานะครับ เอาเฮามาลุ้นกันต่อนะครับรอบ วันจันทร์ที่สิบสามนะครับก็ขอให้พี่น้องเฮา เฮงๆรวยๆไปนำกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับเสี้ยนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรวยเบอร์ กันไปสุขคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับเสี้ยนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ